สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งเป็นเกมนัดที่ สิบเจ็ด ของฤดูกาลในเกมคู่แรกของค่ำคืนวันอังคาร คิกออฟเวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นเกมระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ เก้า ของตาราง เปิดบ้านพบกับพีทีประจวบ เอฟ ซี ทีมอันดับสุดท้ายของตาราง เกมนี้มีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเร็วในนาทีที่ สิบเจ็ด จากกิจลาดตระกูล เปิดลูกเตะมุมมาให้กับชาติชายแสงดาว มงสะบัดตุงตาข่ายเข้าไปไม่เหลือ ส่งต่อพิฆาตขึ้นนำไปก่อนต่อมาในนาทีที่ สี่สิบเก้า จิรพันธ์ผาสุขัน แทงบอลให้กับวูกึนยองหลุดเข้าไปซัดชนคานอย่างจัง ช่วยได้ประตูที่สองอย่างน่าเสียดาย ต่อมาในนาทีที่ ห้าสิบสาม มีจังหวะชุลมุนกันเล็กน้อย ระหว่างประสิทธิ์จันทุมกับณัฐนันท์เวียดสำริด จากจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างมีแถมกันเล็กน้อย สุดท้ายผู้ตัดสินแจกใบเหลืองให้กับทั้งคู่ไปต่อมาเอวาโดปาลิสตากองหน้าของนครปฐมยูไนเต็ดมีโอกาสทองถึงสองครั้ง จากจังหวะได้ยิงโล่งๆ แต่ก็ยิงพลาดไปหมดช่วยได้ประตูตีเสมอจนกระทั่งในนาทีที่ แปดสิบเก้า ทาคุอิโตะลากบอลมาทางฝั่งซ้าย เปิดบอลเข้ากลางมาให้กับคาฟาดูโรซิมี่ วิ่งมาแปรเปลี่ยนทางบอลเข้าประตูไปแบบนิ่มๆ ส่งให้นครปฐมยูไนเต็ดรอดตายในเกมนี้ไปแบบบุดหวิด เสมอกับพีทีประจวบ เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสแตทในเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทีมเจ้าบ้านนครปฐมที่ทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบเอ็ดต่อสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสยิงนั้นเป็นพีทีประจวบที่ทำได้ดีกว่าที่ สิบสอง ครั้ง ยิงตัวกรอบเพียงแค่ครั้งเดียว และได้ประตูเลย ส่วนเจ้าบ้านนั้นยิงไป สิบเอ็ด ครั้ง ยิงตัวกรอบ สอง ครั้ง ส่วนเตะมุมในเกมนี้ประจวบมีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ ห้าต่อสาม ครั้ง การฟาวล์เป็นนครปฐมที่ฟาวล์มากกว่าที่ สิบเก้าต่อสิบสาม ครั้ง ใบเหลืองทั้งสองทีมโดนใบเท่ากันที่ สาม ใบ ส่วนการผ่านบอลเป็นนครปฐมที่ทำได้เหนือกว่าที่ สามร้อยห้าสิบหกต่อสามร้อยสามสิบเจ็ด ครั้ง มากันที่คู่ที่สองของวัน คิกออฟ เวลา สิบเก้า นาฬิกา ไปเกมระหว่างราชบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับที่ เจ็ด ของตาราง เปิดบ้านพบกับขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมอันดับที่ สิบ ของตาราง เกมนี้กว่าจะมีประตูเกิดขึ้นต้องรอในช่วงครึ่งหลัง ในนาทีที่ ห้าสิบหก กรวิทย์ทัศาเปิดบอลให้กับแมทเทอุสลิมา ยิงแสกหน้าจิรวัตรวังคพันธ์เข้าไปแบบสุดสวย ส่งทีราชมังกรขึ้นนำ ต่อมาในนาทีที่ หกสิบแปด ราชบุรีเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอากรวิทย์ทัศาออก และส่งฟาอิกโบเกียลงมา แต่กลายเป็นว่าจังหวะนี้เจ้าชายฟาอิกเข้ามาในสนามก่อนที่ผู้ตัดสินจะอนุญาต เลยโดนใบเหลืองไปตามระเบียบ ต่อมาในนาทีที่ แปดสิบสอง ทวินบุตรสมบัติยิงบอลพุ่งไปชนเสาก่อนที่จะเป็นเบนเนอร์อาเวสซ้ำเข้าไปไม่เหลือ แต่จังหวะนี้ วี อาร์ ยืนยันว่าตัวของเบนเนอร์นั้นยืนเหลื่อมล้ำหน้าอยู่ เลยอดได้ประตูตีเสมอไป ต่อมาในนาทีที่ เก้าสิบฟิกโบเกียไปขัดขวางจังหวะเปิดบอลของจิรวัตรวังคพันธ์ผู้รักษาประตูของขอนแก่น ทำให้ผู้ตัดสินแจกใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงให้กับเจ้าชายฟาอิกออกจากสนามไป ซึ่งแน่นอนว่าใบแดงใบนี้เป็นใบแรกของเจ้าตัวในการลงเล่นในศึกไทยลีกอีกด้วย จบเกมราชบุรี เอฟ ซี ที่มีตัวผู้เล่น สิบ คนเฉือนเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของกฤษณนท์ศรีสุวรรณกองกลางของราชบุรี เอฟ ซี หลังจากจบเกมนี้กัน
กิตตินนท์ครับพูดถึงฟอร์มการเล่นของตัวเองในวันนี้พอใจแค่ไหนกับฟอร์มการเล่นของตัวเองในวันนี้ครับ
สำหรับวันนี้ส่วนตัวก็พอใจในระดับหนึ่งครับ ก็ต้องพัฒนาต่อไปครับ ด้วยส่วนร่วมกับทีมหรืออะไรให้มันลงตัวกันครับ
การพบกับขอนแก่นในวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ยากไหมครับ
ตอนนี้ไทยลีกเปิดมาเลขสองเนี่ยผมว่ายากทุกทีมครับ
พูดถึงสามคะแนนในเกมนี้ให้กับแฟนบอลราชบุรีที่เข้ามาเชียร์ในสนามนี่หน่อยครับ
ก็ขอขอบคุณแฟนบอลราชบุรีทุกท่านที่เข้าให้กำลังใจพวกเราแล้วทำให้ได้สามแต้มนี้ให้แฟนบอลครับ
แล้วก็ฝากถึง ผลงานฟอร์มตั้งเป้าเป้าหมายของทีมราชบุรีในฤดูกาลนี้หน่อยครับ
ก็จะจบอันดับ ที่สูงกว่านี้ครับ ก็ ต้องบอกว่า เอาแมตต์ต่อแมตต์ก่อนครับ ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
เรามาดูสถิติเกมคู่นี้ เจ้าบ้านราชบุรีเหนือกว่าแทบทุกด้าน ทั้งเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ทีราชบุรีทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบสี่ต่อ สี่สิบหก ครั้ง โอกาสยิงก็ยังเป็นราชบุรีที่ทำได้ดีกว่าที่ สิบเอ็ด ครั้ง ยิงตรงกรอบ สาม ครั้ง ส่วนขอนแก่นนั้นยิงไป เจ็ด ครั้ง ยิงไม่ตรงกรอบเลย ส่วนเตะมุมในเกมนี้ราชบุรีได้โอกาสมากกว่าที่ สี่ต่อ สาม ครั้ง การฟาวล์เป็นราชบุรีที่ฟาวล์มากกว่าที่ สิบสามต่อ เก้า ครั้ง และราชบุรีโดนใบเหลืองที่ ห้าต่อ หนึ่ง ใบ และราชบุรีโดนใบแดงไปทั้งหมด หนึ่ง ใบ ส่วนการผ่านบอลก็ยังเป็นราชบุรีที่ทำได้เหนือกว่าที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ต่อ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนของศึกรีโวไทยลีกประจำคู่วันอังคารกัน จ่าฝูงยังคงเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่สองเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่สามกลายมาเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่สี่เป็น บีจีปทุมยูไนเต็ดมี สามสิบ คะแนน และอันดับที่ห้ากลายมาเป็นทางด้านของราชบุรี เอฟ ซี ที่มี ยี่สิบสอง คะแนน เท่ากับเชียงรายยูไนเต็ด แต่ลูกได้เสียราชบุรีดีกว่ามาที่โซนท้ายตาราง ตราด เอฟ ซี อยู่อันดับที่ สิบสี่ มี สิบเจ็ด คะแนน ChonburiFC อยู่อันดับที่ สิบห้า มี สิบสี่ คะแนน และพีทีประจวบ เอฟ ซี ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี สิบสอง คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกหนึ่ง อันดับที่หนึ่ง เป็นทางด้านของวูกึนยองจากพีทีประจวบ เอฟ ซี และวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำไป สิบเอ็ด ประตูเท่ากัน ตามมาด้วยแฮมิลตันโซเรสจากการท่าเรือ เอฟ ซี และสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้โดยทำไป สิบ ประตูเท่ากัน ตามด้วยริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี เอฟ ซี และเอนจิว่ามาตินจากราชบุรี เอฟ ซี ที่ทำไปคนละ เก้า ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีกหนึ่งอันดับที่หนึ่งเป็นเซเว่นลองกิลจากขอนแก่นยูไนเต็ดทำไปแปดแอสซิสต์อันดับที่สองเป็นมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดและบลอสทาเดลี่จากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ทำไปหกแอสซิสต์ตามมาด้วยสารัตอยู่เย็นจาก บีจีปทุมยูไนเต็ดวีระเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดจอมบัตโจและเนลสันโบดิยาจากสุโขทัย เอฟ ซี ที่ทำไปคนละห้าแอสซิสต์มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่หนึ่งเป็นศิวเทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไปเก้าคลีนชีตอันดับที่สองปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไปแปดคลีนชีตตามมาด้วยสรนอานุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไปห้าคลีนชีต เรามาดูโปรแกรมในศึกไทยลีกในคู่ที่เหลืออยู่ของ matchday ที่ สิบเจ็ด กันนะครับผม ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีการแข่งขันในคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับสุโขทัย เอฟ ซี จะเล่นกันในเวลา สิบแปด นาฬิกา คู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ChonburiFC เจอกับโปลิศเทโร เอฟ ซี คู่ สิบเก้านาฬิกาการท่าเรือ เอฟ ซี เจอกับ muangthongunited ในส่วนของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับผมจะมี สอง คู่ลงทำแข่งขัน สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเจอกับตราด เอฟ ซี ในเวลา สิบแปด นาฬิกา และ บีจีปทุมยูไนเต็ดเจอกับทางด้านของอุทัยธานี เอฟ ซี ในเวลา สิบเก้า นาฬิกาแถวสดไทย เอส พี ทวิชั่นนาวและทวีแบกีกาทีวีอย่างเช่นเคยนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทยในค่ำคืนวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ทุกคู่ทุกสนามนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆด้วยกันนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ